ว่าถึงตัว มันจะอ่านว่า Mantle แหละนะครับผม มันจะอ่านว่าแมทลี่อ่ะ ไอ้นี่เป็น testnet first Mura นะครับ layer 2 นะครับผมซึ่งมองว่าใช้ layer 2 ให้เป็นประสิทธิภาพเต็มที่นะโดยที่ leverage นะครับผมของตัว Mantle นะครับผมออกมาเป็นความปลอดภัยที่สูงlow fee ค่าแก๊สฟรีค่อนข้างสูงมากนะครับผมคือเอาง่ายๆคือถูกปลอดภัยมากๆนะเขาใช้คำนั้นนะครับผมซึ่ง ผมไม่ค่อย ชอบคำยืนยันแบบความว่าปลอดภัยมากๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในโลก Cryptocurrency ไม่มีอะไรที่ปลอดภัยมากๆนะฮะ ก่อนอื่นที่คุณจะต้องทำนะครับผมคือเข้า Discord ก่อนนะฮะ คือต้องทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับผมโดยที่ อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้มันเสร็จเถอะนะครับผมพอจะได้ OG มานะ OG มาได้ test ได้ง่ายนะจบๆไปนะครับผม test ให้จบไปก่อนนะฮะบางอันมันก็จะได้เร็วนิดนึงนะครับผมในการที่จะใช้งานในระบบนะครับผมสมมุติว่าคุณเข้ามาในตัว Mantle นะครับผมคุณจะมีถึงหน้าจอตัวนี้นะฮะมันจะมี bot command นะครับผมคุณเข้าไปใน bot command ก่อนนะครับแล้วก็ พิมพ์คำนี้นะครับ เสร็จปุ๊บนะมันจะยืนยันตัวเองนะครับผม เสร็จปุ๊บในขั้นตอนนี้เนี่ยคุณยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับผมคุณต้องไปคอ3ก่อนนะฮะทำคอ3ให้เสร็จก่อน จริงๆแล้วมันก็ทำได้เลยนะในส่วนของ Q XYZ นะครับผมก็คือติดตามนะ follow นะครับผมในส่วนของMantle นะครับผมแล้วก็ใส่ตัว copy ตัวนี้ครับผมตัวเครื่องจักรอยู่ใน Twitter bio ของคุณนะครับผมซึ่งนะฮะเดี๋ยวนะฮะขอหา Twitter bio ตัวเองก่อน เนี่ยครับผมใส่เข้าไปนึงนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะใส่เผื่อไว้ล่างด้วย2อันเลยแม่งจบๆไปนะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมเราจะมีโอกาสนะครับไปลุ้นไอตัว Mantle Network นะครับผมตรงที่ High Activity นะครับผมซึ่งไอ High Activity ก็คือไอตัวslash bit นั่นแหละครับผมถึงจะได้ High Activity นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวขอไป เรายังไม่ได้นะแต่คุณต้องเข้า Discord ก่อนวันที่10 เดือน 1นี้นะครับผมเหลือเวลา9วันนะไม่งั้นคุณจะไม่ได้ Mantle OG นะครับผมไปที่ข้อ3ก่อนนะครับ คือคุณจะกด e v f r ให้ผมก็ได้นะฮะหรือคุณจะกดหลักก็ได้แล้วแต่คุณนะน้ำตาน้ำลายไหลแล้ว ไอตัวนี้แหละคุณต้องกดไอตัว Mantle Daily Check In ก่อนนะครับผมซึ่งมันจะมีตัว OG ให้คุณแล้วก็จะมีเหรียญให้คุณนะครับผมซึ่งไอตัว High Activity เนี่ยมันจะเป็นคำถามที่เป็นคำตอบอันสุดท้ายนะครับผมคือ all above นะครับผมอันนี้ผมบอกแล้วนะคำตอบคือ all above นะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ follow นะครับ Mantle ตามปกตินะฮะผม follow เรียบร้อยแล้วจะได้one bit testnet มานะอุ้ยจะปวดหลังเชยแต่ก๊อกก๊อกเลยโอ๊ยโอ๊ยปวดหลังโอ๊ยโอ๊ย คือมันจะเอาไปใช้ในระบบได้นะครับผม ตัว Mantle มีระดมทุนไป 230 ล้านดอลลาร์นะครับผมนั่นหมายความว่าโอกาสในการที่จะ ใช่อะไรเนี่ย กูกดอะไรไปปีนี้ กูกดเลยครับไป view Telegram ก็ตก view Telegram ก็ถูกแล้วดิ แล้วต้องกดเข้าตรงไหน อ๋อนี่ไง join group โอเค โอเคเรียบร้อยเรา join group แล้วนะครับผม ซึ่ง โอเคตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเก็บไอตัว claim reward ก่อนนะฮะคืออยากให้เก็บ claim reward ให้ครบก่อนเพราะว่าเราจำเป็นต้องเอาไอเหรียญ testnet ที่ว่าเนี่ยครับดังกล่าวที่ว่าเนี่ยไปใช้งานในระบบมันนะครับผมไม่งั้นถ้าไม่มีเหรียญคือ ทรงจะขอ faucet ไม่ได้นะครับผมก็คือขอเหรียญฮาเฮลเป็นอะไรเลยไม่ได้เลยนะฮะ อ๋อนี่เขา add bio อันนี้ ผมไม่มีอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวนะ ขอกลับข้อมูลส่วนตัวก่อนนี่ กดนี่เรียบร้อยถ่ายรูปส่งไป ไอตัวนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับผม รูปของน้องที่สัมภาษณ์ผมไม่ได้ลบนะฮะเพราะว่าผมหาตัวลบไม่เจอนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดนะฮะหลายคนเปิดมาจะเห็นไอตัวรูปตัวนั้นตลอดนะฮะ เข้าใจต้องบอกด้วยต้องขอโทษน้องด้วยนะพี่ลบไม่เป็นจริงนะฮะ คือพี่ไม่ได้กากแต่พี่ลบไม่เป็นจริง ตอนนี้ผมดู Valorant ไปด้วยนะฮะ เนี่ย ใช้ ความสามารถใน สมองอันคุ้มค่ามากขอบอก อย่าลืม subscription นะครับผม Mero subscription update เรียบร้อยกด subscription เสียให้มัน Sign in confirm ให้เรียบร้อย รอสักแป๊บนะครับผมแล้วถ่ายรูปส่งไปนะฮะเรียบร้อยคุณ subscribe เรียบร้อยแล้ว โอเคฮะ ก็จะมี introduction นะครับในรายละเอียดนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าไอ้ Mantle นั้นมันดียังไงนะฮะเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเวลาคุณใช้งานคุณจะได้ทราบนะครับผมว่ามันดียังไงนี่ผมทำไปก่อนนะฮะแต่ทำให้เสร็จก่อนจะได้ทำตรง testnet ได้นะครับผมโอเคเรียบร้อยจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณไปทำตรง testnet countdown นะครับผมจะได้ตัว Mantle นะครับผมซึ่งเป็น ERC 20นะครับผม token นะครับ primary free token นะครับผม in Mantle Network นะครับผมก็คือก่อนที่คุณจะเข้าไป tester ได้คุณต้องไปเตรียมพร้อมก่อนนะฮะในส่วนนี้นะครับผมก็คือ เนี่ย โทเค็น ERC ได้จะเป็นโทเค็น ของ primary นะครับผมซึ่ง เป็นธรรมเนียมหลักของ Mantle ก็คือคุณรู้อยู่แล้วนะครับผมคืออะไรนะฮะก็คือ bit นะฮะ ใช่ฮะก็คือ bit นะฮะ เดี๋ยวตอบผิดปะเนี่ย เดี๋ยวกูเริ่มไม่มั่นใจความไม่มั่นใจ โอ้ยชิบหายละ ชิบหายแล้วกูต้องกลับไปใหม่อีกแล้ว คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันจะ error นะครับมีปัญหา โอ้เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมีแบบ เช็คอีกรอบนะฮะ นี่จะได้ Mantle Tester Mantle OG Mantle Core Mantle เชี่ยอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลยนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมบอกนะครับผม คุณต้องกลับไปที่ QXYZ ก่อนนะครับผม แล้วก็ไปเอาเก็บ role ตัวนี้นะครับ กด reconnect นะครับ Discord นะครับผม แล้วก็ จะได้ you have access นะครับผม แล้วก็เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม จะได้ Mantle OG ด้วยนะครับผม ครบทุกองค์ประกอบนะครับผม ไม่ได้ยุ่งยาก ถามว่าไอตัวเซตยังไงนะ กดลิงก์เข้าไปนะครับผมใน contribute ขอไปลิงก์เข้าไปในตัวของ social account นะครับ แค่นั้นเองจบแล้วไม่ยาก ปัจจุบันนี้ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะครับผม ซึ่งตัว Mantle เองเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ 230 ล้านนะครับผม แล้วก็มีของแจกให้เรา มั่นใจว่ามีของแจกให้เรานะครับผม แต่เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ แต่อาจจะแจกเป็นบิตนะครับผม ซึ่งราคาบิตตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 0.3 ถ้าแจก 500 ก็โอเคแล้ววะ เอาไปหากินขนมกินก็ได้นะครับ สบายๆไม่ว่ากันนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม ยังไงก็ตามก็มากดให้เรียบร้อย เพราะว่าจะมีตัวอื่นๆอีกมานะครับผม ซึ่งมันจะออกมาในช่วง coming in Q1 2023 นะครับผม ไม่ช้านะครับผม บอกไว้เลยนะ รีบมาทำกันนะครับผม ก่อนที่จะช้าเกินไป อีก 9 วันเท่านั้นนะครับผม ไม่งั้น OG จะหมดนะ คุณจะไม่ได้ OG นะครับผมไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ